รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พบกับดิฉัน อ้อปริยวรรณจารุพรสมบัติ ในรายการที่จะพาคุณไปมีชีวิตดีๆ กับแขกรับเชิญที่มีชีวิตดีดี สวัสดีค่ะ อ้อปริยวรรณจารุพรสมบัตินะคะ พิธีกรจากรายการ Success Vision นะคะ รายการที่จะมาทำให้คุณชีวิตดีดีกับ แขกรับเชิญที่มีชีวิตดีดีและเป็นแบบอย่างให้กับเรานะคะ วันนี้เราได้พบกับแขกรับเชิญผู้มากความสามารถนะคะ ท่านนั้นก็คือ พี่เปิ้ลของเรานะคะ ดรพรเทพศักดิ์สุจริตค่ะ สวัสดีค่ะพี่เปิ้ล
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะเราก็อยากจะได้รู้จักตัวตนของพี่เปิ้ล วันนี้พี่เปิ้ลใส่ชุด
อ๋อใส่ชุดนักบินมาครับใส่ชุดกัปตันนะฮะ
ใส่ชุดนักบินกัปตันเลยนะคะ ไม่ใช่นักบินธรรมดาค่ะ พวกเรานะคะ รู้จัก พี่เปิ้ล ดรเปิ้ลนะคะ ดรพรเทพศักดิ์สุจริต แล้วมีใครสักกี่คนที่ได้รู้ว่า ด็อกเตอร์คนนี้ที่นั่งข้างๆอ้อนนี่นะคะ เขาเป็นกัปตันเปิ้ลด้วยอีกตำแหน่งหนึ่งนะคะ ค่ะ วันนี้ก็อยากจะรู้ว่าจุดเริ่มต้นของความฝันพี่เปิ้ล และพี่เปิ้ลได้เดินตามความฝันยังไงบ้าง แล้วได้มาเป็นกัปตันเปิ้ลในทุกวันนี้นะคะ ขอเรียนเชิญค่ะ
ครับขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณทางคุณอ้อแล้วก็ทีมงานทุกท่านนะครับ ที่มาสอบถามเก็บเกี่ยวเรื่องราวชีวิต ดีๆนะฮะเขาใช้รายการนี้เอ่อ episode แรกก็คือเป็นชีวิตดีๆนะฮะของของพี่เปิ้ลโอเคครับ เอ่อความฝันที่มาเป็นนักบินมันเริ่มมาจากที่เราทำธุรกิจมาก่อนแล้วในช่วงที่เราเริ่มต้นทำธุรกิจ เราไม่มีศักยภาพพอที่จะทำกิจกรรมอะไรเลย ในขณะที่เราทำ ธุรกิจเริ่มต้นเนี่ยเรา เราได้เห็น คนเล่นพารามอเตอร์
ค่ะ
อ่าพารามอเตอร์ก็คือที่มันมีเครื่องอยู่ข้างหลังมีใบพัดใหญ่ๆแล้วก็มีร่มอ่ามีเครื่องร่อนอย่างนั้นนะครับ
เป็นเครื่องร่อน
เราก็เลยสนใจแล้วก็ไปเล่น โดยที่ไปฝึกเล่นอยู่ประมาณหลายเดือนแล้วก็สุดท้ายคือเราก็ได้เล่นก็คือได้บินได้บินไปนั่นไปนี่ แต่ว่าด้วยพารามอเตอร์เนี่ยมันบินด้วยข้อจำกัดเยอะนะฮะบินเดินทางไกลๆก็ไม่ได้บินบินไปนานๆก็ไม่ได้ เราก็เลยคิดว่าเมื่อเราอยากอยากจะเป็นคนที่เดินทางไกลๆคนที่บินไกลๆเราก็น่าที่จะขยับมาเล่นเครื่องบิน ก็เลยทำให้เราศึกษาว่าเราอยากจะเป็นนักบินเนี่ยต้องทำอย่างไรบ้าง ก็โชคดีว่าได้มีโอกาสเข้าไปเรียนที่ฝูงบิน หกศูนย์สี่ ที่ดอนเมืองของกองทัพอากาศนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเขาก็เปิดรับสมัครก็เลยได้เข้าไปเรียนในรุ่น หกสิบสี่ เขาเรียกว่าซันนี่
ค่ะ
หกสิบสี่ หลังจากเรียนจบแล้วภายใน เจ็ด เดือนเนี่ยก็สอบได้ใบอนุญาตเป็นนักบินส่วนบุคคลนะครับหรือเขาเรียกว่า
ค่ะ
พี พี แอล นะครับ พอเราได้ license พี พี แอล มาแล้วเนี่ยก็เริ่มหาเครื่องบินเข้ามานะครับ
ค่ะ
เครื่องบินลำแรกที่ซื้อเข้ามาในชีวิตเนี่ยซื้อเป็นชุด kit มาจากอเมริกานะครับลำหนึ่งประมาณ
เคไอที คิดนะคะท่านผู้ชม
kit ใช่ครับเป็นเป็นเครื่องบินประเภทนี้ ทางคนอเมริกันเองหรือทางคนฝรั่งเองเนี่ยเขาจะทำเป็นงานอดิเรกนะฮะเขาก็เลยขายเป็นชุด kit คำว่างานอดิเรกหมายถึงว่าในการต่อเครื่องบินหนึ่งลำเนี่ยเขาจะมีเวลาระบุว่าคุณต้องใช้เวลา หนึ่งพัน ชั่วโมง
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นทำไปเรื่อยๆวันหนึ่งทำได้สองชั่วโมงก็ลงบันทึกไว้วันหนึ่งทำได้สามชั่วโมงก็บันทึกไว้อะไรเงี้ยแต่ว่าก็ประมาณ
ค่ะ
หนึ่งพัน ชั่วโมง
ค่ะ
ทีนี้ผมได้ชุดคิดมาเนี่ยผมก็ให้ทางครูกัปตันอุทัยนะฮะอรุณศิวกุลเนี่ยท่านเป็นคนประกอบให้โดยที่เราส่งลูกน้องเราสองคนไปอยู่ที่ลพบุรีนะฮะที่สนามบินทานตะวัน
อืม
ท่านลูกน้องก็ไปประกอบอยู่เจ็ดเดือนหลังจากนั้นก็ก็เอามาอุดร ผมก็มาบินเครื่องบินลำนี้นะฮะพอบินเครื่องบินลำเล็กได้เป็นเครื่องบินสองที่นั่งที่คุณอ้อเห็นคำว่าเจนนี่นั่นนั่นคือชื่อลูกสาวนะครับก็เลยเอาชื่อลูกสาวเนี่ยติดไว้ที่เครื่องบินด้วย
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นเครื่องบินลำแรกหลังจากนั้นประมาณสัก สามสี่ ปี
ค่ะ
ก็มีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งท่านก็มีเครื่องบินอยู่แล้วท่านก็เลยอยากที่อยากจะขยับเครื่องบินจากสี่ที่นั่งของท่านเป็นหกที่นั่ง
ค่ะ
ท่านก็เลย ขายให้เรานะครับเราก็เลยรับมาแล้วก็ทำการเอามาใช้ประโยชน์ในการทำธุรกิจนะครับก็คือเครื่องบินเซสนาหนึ่งแปดสองนะฮะมีนามเรียกขานว่า
โอ้โห
Hotel Sierra Papa Charlie Alpha หรือ เอส เอช พี ซี เอ นะครับลำลำลำที่เราได้ขึ้นไปลำนั้น
ค่ะ
พอเราได้เครื่องบินลำนี้มาเนี่ยเราก็บินเดินทาง
สี่ที่นั่ง
เดินทางไปได้ไกลไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพเชียงใหม่หรือไปที่ไกลๆเนี่ยเราใช้เวลาเดินทางค่อนข้างจะเร็วแล้วก็ปลอดภัยนะครับเลยทำให้เรามีเครื่องบินอยู่สองลำ
ค่ะ
ประกอบกับเมื่อประมาณสักเจ็ดปีที่แล้วเรามีความคิดว่าเราสนใจเรื่องของธุรกิจการบินเราก็เลยไปซื้อเครื่องบิน ยี่ห้อไปเปอร์รุ่นนาวาโจมาลำหนึ่ง เราอยากจะทำสายการบิน เช่าเหมาลำจากอุดรไปอุบลอุบลอุดรนะฮะเป็นจุดเริ่มต้นที่เราคิด
อืม
เราก็เลยซื้อเข้ามา พอซื้อเข้ามาเสร็จ ปรากฏว่าเอาไปซ่อมบำรุงรักษาไปทำสีใหม่ไปไปเช็คเครื่องใหม่ แต่ใบอนุญาตไม่ได้มาด้วย
ค่ะ
ทำให้เราจำเป็นต้องเก็บเครื่องบินลำนี้ไว้ และวันนี้เราก็เลยเอาเครื่องบินลำนี้ เอามาให้เด็กถ่ายรูปเอามาสร้างฝันให้กับเด็กนะครับ
ค่ะ
หมายความว่าถ้าสมมุติว่า เด็กได้เข้าไปคุณพ่อคุณแม่พาไปทานข้าวที่เรียกว่า Master Place ตรงนั้นเนี่ยที่ มี
Master Place นะคะ
ที่มีร้านโอชิเน่ที่มีร้าน Wood and Hood มีร้านอาหาร ซามวยแอนเดอร์สันนะฮะมีร้านซีวิตอะไรประมาณนั้น ก็จะเห็นเครื่องบินลำนั้นลำนึงจอดอยู่ ถ้าผมเห็นเด็กอยู่บริเวณนั้น ผมจะเชิญให้เขาขึ้นไปนั่งในตำแหน่งของกัปตันและ co-pilot
แล้วพี่เปิ้ลอยู่เวลาไหนคะ
ถามว่า ก็ประมาณเย็นๆส่วนใหญ่จะอยู่ตอนเย็นๆนะฮะเราก็จะให้คุณพ่อคุณแม่เขาเนี่ยพาเด็กขึ้นไปด้วย หรือว่าคุณพ่อคุณแม่อาจจะถ่ายรูปข้างล่าง
ค่ะ ค่ะ
สิ่งที่เราคิดเนี่ยเราอยากจะสร้างฝันให้กับเด็กว่าวันหนึ่งเขามีโอกาสได้มานั่งในตำแหน่งของนักบินในตำแหน่งของกัปตัน แล้วถ้าคุณพ่อคุณแม่เขาเอาภาพนี้ให้เขาดูบ่อยๆเขาจะมีความหวังว่าอยากจะเรียนสายเป็นนักบิน อันนี้ผมคิดว่าผมสร้างแรงบันดาลใจหรือ passion ให้กับเด็กๆ ซึ่งเด็กที่ขึ้นไปบนเครื่องบินอายุตั้งแต่สามขวบยันยันยันคนหนุ่มคนสาวนะครับ
อือหือ
เรามองว่าเรามีเราก็แบ่งปัน ซึ่งเราไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายอะไรทั้งสิ้น นี่คือที่มาที่ไปว่าทำไมเราถึงมาเล่นเครื่องบินทำไมเราถึงมีเครื่องบิน
ค่ะ พี่เปิ้ลคือคือแบบจากที่อ้อได้ไปสัมผัสเครื่องบินทุกทุกลำที่พี่เปิ้ลเล่าให้ฟังนะคะแต่ท่านผู้ชมคะท่านผู้ชมจะสามารถไปจับสัมผัสนะคะกับเครื่องบินลำที่สิบที่นั่งนะคะอยู่ที่ Master Place ซึ่งเป็นของพี่เปิ้ลเองนะคะอยู่ที่หลังโรงเรียนสตรีราชินูทิศจังหวัดอุดรธานีนะคะซึ่งสามารถที่จะเข้าไป แตะต้องสัมผัสแล้วก็ถ้าเป็นเด็กขึ้นไปขึ้นไปชมเลยแต่ต้องมาเจอพี่เปิ้ลนะคะแล้วก็ทางยามน่ะทางรปภจะไม่กล้าเปิดให้พวกเรานะเข้าไปดูได้นะคะเพราะเขาก็เกรงใจท่านเจ้าของเครื่องบินแต่ ตรงนี้นะคะมีหลายประเด็นเลยนะคะจากที่พี่เปิ้ลเล่ามาและอยากให้พี่เปิ้ลเนี่ยเล่าฟังให้ฟังว่าตอนที่พี่เปิ้ลน่ะอยู่บนท้องฟ้า ความรู้สึกมันเป็นยังไงคะพี่เปิ้ลพี่เปิ้ลก็เลยจะได้หลงไหลความอยู่บนท้องฟ้าใช่ไหม
ครับเพราะนั้นถามผมว่าบรรยากาศหรืออารมณ์ที่อยู่บนท้องฟ้าเป็นยังไง ของพารามอเตอร์ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งมันมันเหมือนเราเป็นนกเลย
ค่ะ
น่าจะบินไปไหนจะโฉบตรงไหนจะขึ้นตรงไหนจะลงตรงไหนได้หมดเลย
ค่ะ
แต่เครื่องบินเนี่ยเราก็จะได้ความเร็วและความสะดวก
ค่ะก็คือเริ่มต้นที่พี่เปิ้ลไปหลงไหลกับ Bird Eye View ถูกไหมคะ
ใช่
คือ Bird Eye View เนี่ยก็คือการมองมุมสูงซึ่งพี่เปิ้ลเป็นนักธุรกิจแล้วเวลาที่พี่เปิ้ลมองจากมุมสูงเนี่ยพี่เปิ้ลก็จะสามารถที่จะแบบว่าดูแลพนักงานของพี่เปิ้ลหรือว่าการ manage เอ่อเรื่องของธุรกิจได้อย่างดีเช่นเดียวกันนะคะพี่เปิ้ลก็ได้ทั้งเรื่องของ hobby ก็คืองานอดิเรกเนี่ยพี่เปิ้ลก็สามารถที่จะเอางานอดิเรกนั้นมาใช้ในธุรกิจได้เช่นเดียวกันความปลอดภัยก็ต้องมาพี่เปิ้ลคะ
ใช่
แล้วพี่เปิ้ลได้ใส่ชุดนี้
อืม
พี่เปิ้ลเอาเวลาไหน ที่มาทำให้ได้ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะคะ เข็มหรือว่าเป็น
ปีก
ปี
อ่าปีกชั้นหนึ่ง
กอ่าปีกชั้นหนึ่ง
แล้วก็แล้วก็ต้องอ่าเขาเรียกบ่าเนาะ
บ่า
เออบ่าใช่
บ่านี่ถ้าเป็นอันนี้อ้อนับได้หนึ่งสองสามสี่หมายความว่าอะไรคะ
สี่สี่เขาเรียกว่าสี่ขีดเนาะสี่ขีดนั่นก็คือกัปตันอ่ะนะครับอืม
ใช่สี่ขีดค่ะ อืม
คือกัปตันถ้าปีกสองก็จะเป็นนักบินถ้าเป็นสองปีกอาจจะเป็น
ค่ะ
co-pilot ก็คือผู้ช่วยนักบินอะไรประมาณนี้นะฮะกว่ากว่าที่จะได้มาต้องนำเรียนคุณอ้อตรงๆว่ามันก็ไม่ใช่ง่ายคือหนึ่งแหละเราสะสมชั่วโมงของการบินและเราก็ต้องไปสอบนะฮะสอบจากนักบินจากผู้ช่วยนักบินขึ้นมาเป็นนักบินจากนักบินก็คือต้องเป็นกัปตันซึ่งมันจะมีขั้นตอนมีขบวนการไม่ใช่ว่า
ค่ะ
ใคร ใครเข้าเข้าเองเขาเขาไม่ให้ใครง่ายๆเหมือนกันไอ้ปีกนักนักบินนะครับผมค่อนข้างจะภูมิใจว่าผมได้จากกองบินหกเอ่อฝูงบินหกศูนย์สี่ที่ที่ที่ดอนเมืองนะฮะที่กองทัพอากาศซึ่งก็เป็นความภาคภูมิใจว่ากว่าที่เราจะได้มาแล้วเราก็ทำมันสำเร็จนะฮะเราสะสมชั่วโมงบินเรามีความการบินที่ค่อนข้างที่จะปลอดภัยแล้วก็ไม่มีประวัติเสียในการบินเลยอะไรประมาณนี้นะครับส่วน ขีดนิดต่างๆแบบที่ผมนำเรียนไปแล้วนะครับเรื่องของของเรื่องของการสะสมชั่วโมงบินเรื่องของการทำการบินแล้วก็มีทางคุณครูเข้ามาตรวจเจ้าที่มาตรวจมาเห็นก็ค่อยๆเลื่อนฐานะขึ้นมา
อือหือ
ครับ ผมคิดว่าสิ่งที่ผมได้นำเรียนไป ทุกคนทำได้แต่ขอให้มีฝันนะครับแล้วฝันเนี่ยอย่าหยุดนิ่งขอให้ล่าฝันผมมั่นใจว่าทุกคนทำได้ครับ
โอ้ คืองานธุรกิจพี่เปิ้ลแบบเยอะมากแต่พี่เปิ้ลอ่ะยอมไปเรียนตั้งแต่ขั้นเริ่มต้น ปัญหาและอุปสรรคที่สุดๆของการที่จะมาเป็นนักบินได้ถึงทุกวันนี้จนถึงขั้นกัปตันเนี่ยพี่เปิ้ลคิดว่าอันไหนที่เป็นปัญหาที่สุดและพี่เปิ้ลผ่านจุดจุดนั้นมาได้อย่างไร
สำหรับปัญหาและอุปสรรคที่เราผ่านมาได้ผมต้องนำเรียนตรงๆนะครับว่าถ้าสนใจที่อยากจะเป็นนักบินเรื่องแรกเลยนะครับศักยภาพในการ ในการในการจ่ายเงินต้องพูดตรงๆเลยเพราะว่าการเรียนเป็นนักบินเนี่ยค่าใช้จ่ายค่อนข้างจะเยอะอันที่สองก็คือต้องมีมีเวลาถ้าไปลงทุนเรียนแล้วไม่มีเวลาก็คือเสียเปล่านะครับอันที่สามก็คือใจต้องรักอะครับใจใจต้องรักมาอันดับหนึ่งถ้าทุกอย่างถ้าใจรักอยากจะทำ
ค่ะ ค่ะ
เงินมันก็จะตามมาโอกาสมันก็จะตามมาเวลามันก็จะตามมา
Power of Magnet ละ
ใช่แต่ถ้าใจไม่มีเลยเห็นเขาเรียนแล้วอยากเรียนตามเขาโดยที่ใจไม่ได้อยากจะเป็นอย่างนั้นอย่าทำให้เสียเวลาก่อนทีนี้ถามว่าผมใช้เวลาไหน
กฎแห่งแรงดึงดูด
ผมเองก็จะมีผมโชคดีอย่างนึงคุณอ้อโชคดีว่าธุรกิจปัจจุบันเนี่ยผมมีพนักงานที่น่ารักผมมีพนักงานที่เก่งและผมมีคนที่เขาสามารถดูแลธุรกิจผมได้เราก็มอบความไว้วางใจคือ
อืม
เราก็ต้องมองการบริหารเป็นสองอย่าง
ค่ะ
อย่างหนึ่งถ้าสมมติว่าเราอยู่ที่บริษัท แล้วเราทำทุกอย่างเลย วันนั้นเนี่ยลูกน้องเราจะไม่โต จะไม่โตเลยครับ
อืม
เขาจะคิดไม่เป็น เขามีอะไรเขาก็ต้องมาหาเรา แล้วให้เราตัดสินใจและคิดแทนเขาทุกเรื่อง
ค่ะ
อีกมุมหนึ่งถ้าเราวางนโยบายให้เขาทำ แล้วเราก็ปล่อยให้เขาทำ แล้วเราคอยดูผลงานของเขา อย่างนั้นน่ะเขาจะคิดโตขึ้นเรื่อยๆ
อ่า
ปัญหาอุปสรรคเขาจะเรียกประชุมกันเอง เขาจะแก้ปัญหากันเอง
ค่ะ
แล้วสุดท้ายเราถามเขาว่าทำยังไงเรื่องนี้ เขาจะสรุปงานรายงานให้เราฟัง ผมก็เลยบอกว่าผมเนี่ยได้สร้างคนอย่างนี้ขึ้นมา แล้ววันนี้เราก็มีคนที่ช่วยเหลือเราตรงนี้
ค่ะ
ทำให้ผมมีเวลาคิดธุรกิจอื่นๆ ทำให้ทำให้อื่นผมมีเวลาช่วยเหลือสังคม รวมทั้งมีเวลาไปบินด้วย
ค่ะ
เป็นเพราะว่าเรามีลูกน้องที่ดีครับ และลูกน้องที่เก่งด้วยนะครับเป็นความโชคดีของผมจริงๆ
ใช่ ใช่แล้วพี่เปิ้ลค่ะตรงนี้เนี่ยอ้ออยากจะบอกว่าการที่ว่าพี่เปิ้ลมีลูกน้องที่ดีอย่างเงี้ยแล้วก็มีบารมีอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ว่ามาจากการใช้เงินอย่างเดียวแน่ๆเลยพี่เปิ้ลทำยังไงที่อ้อมาที่ เอ่อโรงงานของพี่เปิ้ลทุกคนตั้งใจทำงานแล้วก็มีความสุขในการทำงาน
ผมผมขออนุญาต พูดอย่างนี้เลยนะครับ พนักงานที่นี่รักผมมาก พูดอย่างนี้เลยนะครับ ซึ่งซึ่ง
อันนี้อันนี้เห็นจริงๆด้วย
ซึ่งซึ่งมันก็มีบางองค์กรที่เขาก็ถามเราเหมือนกัน
พนักงานอยู่แถวนี้พยักหน้าด้วย
ครับ เพราะว่า เราเอง ด้วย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 พื้นฐานของผม ผมทำผมทำธุรกิจด้วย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 สองมือนะฮะคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ได้มีเงินมีทองอะไร
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะเข้าใจความทุกข์ยากของคนไม่มีเงิน
ค่ะ
ผมจะเข้าใจความทุกข์ยากของคนที่เขาลำบากมาก่อน โดยที่เราเนี่ยลำบากมาก่อน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นทำอะไรก็ตามเนี่ย ผมจะคำนึงถึงเขา ผมจะสอนพนักงานทุกคนว่าพวกคุณไม่ใช่เป็นเป็นลูกจ้างเรา แต่พวกคุณคือเพื่อนร่วมกันทำงานให้เรา
ค่ะ
นะฮะ เงินเดือนก็คือค่าจ้างแรงงานที่คุณต้องได้ อันนั้นคุณต้องได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนต้องช่วยกัน พนักงานเราอยู่ที่นี่เราเปิดบริษัทมา ยี่สิบห้า ปี แต่มีพนักงานอยู่กับเราก่อนหน้านั้นที่ผมไปเป็นพนักงานบริษัทเขาก็ทำงานกับผมด้วย มาอยู่กับเรา
ค่ะ
ห้า ปี พนักงานที่ทำงานกับเรามาห้า เอ่อ สามสิบ ปีก็มีอยู่เยอะ
ค่ะ
พนักงานทำงานกับเรา ยี่สิบห้า ปี ยี่สิบ ปี สิบแปด ปี สิบเก้า มีเยอะมาก เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ถามว่าพนักงานทำไมเขาอยู่นาน เพราะเราเป็นเรา เราเราเราพูดเสมอว่า ผมจะพูดเสมอกับพนักงานว่า เราก็หากใครได้รับเจ็บป่วย ถ้าเขาทำงานกับเรานานๆ เขาได้รับเจ็บป่วย เราต้องดูแลเขาให้ถึงที่สุด
ค่ะ
ผมมีความคิดอย่างนี้คุณอ้อ ผมมองคิดว่าคนที่มาอยู่กับเรา ตอนที่เขามีแรงมีมีสติสัมปชัญญะที่ดี มีพลัง เขาลุยงานกับเราให้กับเราโอทีทำให้เราเวลาเกือบครึ่งชีวิตเขาต้องมาอยู่กับเรา
ค่ะ
แล้ววันหนึ่งเขาเจ็บไข้ได้ป่วยเกิดจากการทำงานของเราหรือออกจากที่ทำงานเราก็ตาม แล้วเราจะปล่อยให้เขาเนี่ย เผชิญชะตากรรมหรืออเนกอนาถอยู่อย่างนั้นเลย ไม่ใช่เราแล้วล่ะ ผมก็จะหยิบยื่น
ค่ะ
ถ้าผมรู้จะหยิบยื่นความช่วยเหลือให้เขา ซึ่งเราช่วยจนถึงที่สุดจริงๆ เรามีการจ่ายเงินให้กับพนักงานที่ไม่มาทำงานกับเราเนี่ย สามสี่ ปีโดยที่คุณไม่ต้องมาทำงานแต่เรายังดูแลคุณอยู่
โอ้โห
เป็นเพราะว่าคุณเกิดอุบัติเหตุหลังจากที่คุณออกจาก จะกลับบ้านเลิกงานจะกลับบ้านแล้วเกิดอุบัติเหตุแล้วเขาพิการ
โอ้โห
ผมดูแลขนาดนั้นจน
โอ้
จนวันหนึ่ง ดูแลเข้ามาสี่ห้าปีจ่ายเงินเดือนครบทุกบาททุกสตางค์ทุกเดือนด้วยนะครับไม่เคยไม่เคยบินเลยวันหนึ่งด้วยความด้วยความที่ เขาไม่รู้ว่าเขาเขา เขาเขาเขาไม่รู้ว่าเขาจะตอบแทนบริษัทยังไงห้าหกปีที่บริษัทจ่ายเงินให้เขาเนี่ยเป็นเงินไม่รู้เท่าไหร่
ค่ะ
เขาเดินมาหาเราที่นี่แล้วก็ถามเอาเธอเดินได้แล้วเหรอได้แล้วค่ะพี่เปิ้ลหนูพอที่จะมีกำลังแล้วแต่ว่าหนูเนี่ยจะกลับมาทำงานเหมือนเดิมหนูทำไม่ไหว หนูขออนุญาตลาออกนะบอกไม่เธอมีงานทำหรือยังหนูไม่กล้ารับเงินเดือนพี่เพราะพี่จ่ายมาให้หนูเนี่ยมากกว่ามากแล้ว สุดท้ายแล้วก็บอกว่าเอาเอาเธอสบายใจนะถ้าเธอคิดว่าออกไปแล้วค้าขายที่บ้านแล้วเลี้ยงชีเลี้ยงครอบครัวเธอได้ก็ทำแต่ถ้าเธอคิดว่าเธอไปไม่ได้เนี่ยให้อยู่พี่ก็จะจ่ายเงินเดือนให้เธออะไรประมาณ
โอ้ซึ้งมากเลย โอ้โห
คือเราจะมีเคสแบบนี้คุณอ้อเยอะแยะมากมายนะครับลูกจะ โดนรถชนไม่มีเงินผ่าตัดมาวิ่งมาหาเราเราบอกเอาไปเลยเอาไปรักษาลูกแต่ต้องพูดความจริงกับเราอะไรเงี้ยต้องพูดความจริงกับเราไม่ใช่ว่าอยากได้เงินจากเราแล้วไปอ้างว่าลูกโดนรถชนหรือว่าต้องผ่าตัดแล้วสุดท้ายเอาไปส่งสามีไปทำงานซาอุเงี้ยมันก็ไม่ถูกอะไรเงี้ยเออคุณอ้อที่นี่เนี่ยถ้าผมร้องขอว่าเรามีกิจกรรมเพื่อสังคมอย่างนี้เรื่อง ซี เอส อาร์ เนี้ยพวกเรามากันนะพูดแค่คำเดียวครับวันถึงงานเข้ามากันตึมเลย
โอ้โหเอาไปเจอนะล่าสุดนะคะไป ผัดกับข้าว
อ๋อใช
<laughs> เพื่อที่จะแจกอาหารในช่วงโควิดนะคะคือได้เห็นเลยว่าโอ้โหทุกคนระดมระดมพลแล้วพึบเดียวเสร็จนะคะคือเพราะว่าพี่เปิ้ลน่ะบริหารด้วยหัวใจ
่ เออ
แล้วในที่สุดพี่เปิ้ลก็สามารถที่จะออกไปทำงาน ไปไปทำสิ่งที่เป็นงานอดิเรกที่พี่เปิ้ลอยากได้ที่พี่เปิ้ลอยากจะไปบินอยากที่จะไปสัมผัสท้องฟ้าแต่กลับกลายเป็นว่าพี่เปิ้ลสามารถเอางานอดิเรกของพี่เปิ้ลมาตอบมามามาสนองกับธุรกิจได้อีก
เพื่อ ครับ
โอ้แบบคืออันนี้มันมาด้วยหัวใจใจพี่เปิ้ลนี่ใจแกร่งจริงๆนะคะแล้วก็ในมุมชีวิตดีๆของพี่เปิ้ลเนี่ยเอาว่ามีหลายมุมมากไม่ใช่ไม่ใช่เฉพาะนักบินไม่ใช่การเป็นแค่กัปตัน
ใช่
ไม่ใช่เป็นแค่ อะไรทั้งนั้นแต่พี่เปิ้ลมีอะไรบ้างลองเล่าให้ฟังคร่าวๆหน่อยค่ะมีมุมอะไรบ้างคะ
ค่อนข้างจะเยอะเนาะเพราะว่า
เอามีอะไรบ้างอะอดิเรก
เป็นเป็นคนเป็นคนที่ขาดแคลนสมัยเป็นหนุ่ม
โอ้
ผมจะมีกิจกรรมที่ผมชื่นชอบก็จะมีเรื่องของการขับบิ๊กไบค์ไปท่องเที่ยวนะครับเรื่องของการปั่นจักรยานผมชอบมากนี่นะแล้วก็ผมก็จะไปเล่นเจ็ตสกี
โอ้ เจตสกีด้วยค่ะ
ใช่ครับชอบเล่น เออ
อากาศบกน้ำครบแล้วค่ะ
แล้วก็มีอันหนึ่งไฟก็คือชอบยิงปืน
ยิงปืนอีกค่ะ แม่นด้วย
ไม่แม่นเท่าไหร่แต่ว่าลูกสาวแม่นกว่า
<laughs>
เออมันมีมันมีอยู่สองอย่างที่อยากจะทำ
เออ
มีอยู่สองอย่างที่อยากจะทำและยังยังไม่ได้ทำก็คือกระโดดร่มแล้วก็ดำน้ำ
โอ้โห
นะตอนนี้นะที่ผมทำได้นะผมฝันว่าวันหนึ่งอ่ะผมอยากจะบินไปทะเล
อ่า
ไปบินใกล้ๆไปทะเลพอไปทะเลปั๊บเนี่ย
โอ้มันจะสวยมากเลย
ก็เปลี่ยนชุดมาขับบิ๊กไบค์
โอ้โห
เที่ยวขับบิ๊กไบค์ได้ประมาณสักสองชั่วโมงนั่งพักชุดหนึ่งเปลี่ยนขับปั่นจักรยาน
แล้ว อ่ะปั่นจักรยานเสร็จอ่า
อ่าปั่นจักรยานเที่ยวชายทะเลพอปั่นจักรยานเสร็จปั๊บเอาปั่นจักรยานมาเก็บแล้วไปขับเจ็ตสกี
เอาเจ็ตสกีต่อแล้วเจ็ตสกีต่อแล้วก็สกูบ้า
อย่าง
แล้วดำน้ำ
ใช่ คิดคิดไว้ฝันไว้วันหนึ่งอยากทำอย่างนั้น
โอ้โห ก่อนที่เราจะหมด episode นี้คือพี่เปิ้ลค่ะพี่เปิ้ลมีความฝัน และพี่เปิ้ลทำไมถึง keep ความฝันและทำให้มันสำเร็จได้พี่เปิ้ลขาขอแนวคิดดีๆแบบนี้ให้กับท่านผู้ชมของเราด้วยค่ะ
ครับ คือมันเริ่มต้นจาก พื้นฐานของชีวิตมากกว่านะครับคุณพ่อผม สิ่งที่ได้มาจากพ่อพ่อสอนมากก็คือเรื่องความซื่อสัตย์เรื่องความตรงต่อเวลานะครับสิ่งที่แม่สอนมาตลอดชีวิตก็คือความมุมานะและไม่ยอมท้ออดทน สองอย่างเนี้ยจากพ่อแม่เนี่ยมารวมอยู่ในตัวเราเพราะเราเนี่ยโดนกล่อมเกลาแล้วโดนเลี้ยงมาแบบเนี้ย พอเราโตขึ้นมาปั๊บเนี่ยเราเห็น โลกอนาคตเราเห็นโลกปัจจุบันเราเห็นอะไรเยอะแยะเราก็มองว่าเราหลุดจากการเป็นลูกจ้างได้ไหมที่เราจะก้าวมาเป็นเถ้าแก่จากตรงนั้นเราฝันละ เราก็ทำแต่ว่าด้วยระยะทางการเดินทางมาเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่มัน smooth หรือว่าเรียบง่ายมันเจอปัญหาอุปสรรคมาเยอะแยะแต่เราก็เป็นคนที่อดทนและมุมานะได้นิสัยได้ได้ได้อุปนิสัยที่แม่เนี่ยปลูกฝังเรามาพร้อมกับในระหว่างทางเนี่ยเรามีความซื่อสัตย์เรามีการรักษาคำพูดเรามี commitment เพราะนั้นเนี่ยมันเลยทำให้เราเนี่ยไปถึงความสำเร็จได้นะครับแล้วก็มองว่าการที่เรา เอ่อประสบความสำเร็จอย่างนี้ได้เนี่ยเป็นเพราะเราอดทนแล้วก็แล้วก็มุ่งมั่นจริงๆถามว่าระหว่างทางเคยท้อไหมท้อท้อหลายครั้งนะฮะถอยไหมไม่ถอย
แต่ไม่ถอย อืม
ท้อนั่งพักสักระยะหนึ่งเมื่อมันมีกำลังก็เดินต่อเป็นอย่างนี้คุณอ้อเป็นอย่างนี้ผมว่าเทคนิคของของการประสบความสำเร็จส่วนหนึ่งก็คือเรื่อง ท้อแต่ไม่ถอยเรื่องสำคัญที่สุดนะครับไม่ว่าคุณจะดีลกับใครก็ตามลูกน้องก็ตามหัวหน้าก็ตามเพื่อนร่วมงานก็ตามคนมาหาก็ตามสิ่งที่มันสำคัญก็คือความซื่อสัตย์ ความซื่อสัตย์เนี่ยมันมันบ่งบอกถึงความจริงใจ ธุรกิจที่เรามีทุกวันนี้ได้เป็นเพราะว่าเราซื่อสัตย์กับลูกค้าเรามี commitment กับลูกค้าเรามีการรักษาคำพูดกับลูกค้านะฮะมันเลยทำให้เราก้าวมาถึงตรงนี้ได้
อืม
ผมว่าทุกคนทำได้นะครับขอให้ล่าฝันขอให้มีฝันและล่าฝันครับ
ว้าวมีฝันล่าฝันอดทนมุ่งมั่นจริงใจนะคะซื่อสัตย์กับความฝันของตัวเองและซื่อสัตย์กับการทำทุกสิ่งทุกอย่างนะคะท่านผู้ชมคะลองเอาในสิ่งที่พี่เปิ้ลได้แชร์ให้เราฟังวันนี้นะคะเอาไปปรับใช้กับตัวเองและแน่นอนว่าสำหรับพี่เปิ้ลนี้เราไม่ได้มี อี พี เดียวแน่นอนนะคะเราก็จะต้องมี อี พี ถัดไปฉะนั้นเนี่ยค่ะก็ต้องขอบพระคุณพี่เปิ้ลมากๆนะคะวันนี้และก็ขอให้พวกเรานะคะติดตามรอรับชม อี พี ถัดไปนะคะค่ะสวัสดีค่ะ กดกดกด